สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำป้ายข้อมูลหรือ Label นะคะ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม ArcMap สิบจุดหนึ่ง ค่ะ จากนั้นทำการ Connect Folder ค่ะ ไปที่ Lab ศูนย์ห้า เลือกจุดเส้น Polygon แล้วลากลงมาค่ะ ต่อมาเราจะจัดทำป้ายข้อมูลนะคะ คลิกขวาที่ Layer ไปที่ Labeling ไปที่ Label Manager รอโปรแกรมทำการประมวลผลสักครู่นะคะ จะปรากฏหน้าต่าง Label Manager นะคะ เราจะใส่ป้ายข้อมูลจุดก่อนค่ะ เลือกที่ Village เลือก Define ปรับตัวอักษรขนาดและสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้าเลือก Allow Point ลองคลิก Apply ดูค่ะ ชื่อก็จะอยู่รอบจุดนะคะ ถ้าเลือก On Point ชื่อก็จะอยู่บนจุด ถ้าเลือก Specify Angle แล้วเลือก Angle มันจะให้เราใส่ค่ามุมนะคะ กด Add กดโอเค แล้วลอง Apply ดูค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลเส้นนะคะ คลิกเลือกค่ะ เราก็ปรับขนาดสีตัวอักษรตามต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเลือก Horizontal จะเป็นแนวนอน ถ้าเลือก Parallel จะเป็นขนาน ถ้าเลือก Curve จะเป็นแนวโค้ง ถ้าเลือก Perpendicular จะเป็นแนวตั้ง เราจะทำการเลือกแบบ Parallel นะคะ ต่อไปเป็น Polygon นะคะ คลิกเลือก Polygon แล้วก็ Define อันแรก Always Horizontal กด Apply นะคะ จะเป็นการวางแบบแนวนอน Always Straight จะเป็นการวางแบบแนวดิ่งหรือแนวตั้ง ต่อไป Try Horizontal First then Straight เป็นการวางในในแนวนอนก่อน ถ้าไม่ได้จะเป็นแนวดิ่ง กดโอเคค่ะ อีกวิธีนะคะ ให้คลิกขวาที่อำเภอ ไปที่ Property ขึ้นหน้า Layer Property นะคะ แล้วไปที่ Label นะคะ เลือกตัวอักษรขนาดสี ตามที่เราต้องการค่ะ กดโอเค ต่อไปเป็นการจัดลำดับความสำคัญนะคะ คลิกขวาที่ Layer ไปที่ Labeling แล้วเลือก Label Property Ranking ขึ้นหน้าต่าง เราก็จะลองเปลี่ยนนะคะ เอาอำเภอขึ้นก่อน ตามด้วยเส้นถนนและหมู่บ้าน จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไปเป็นการใส่ข้อมูลในแต่ละชั้นนะคะ หาเครื่องมือโดม หาเครื่องมือดอค่ะ คลิกรูป A กด Drop Down List ไปที่ Text เลือก Label ต่อไปเป็นการสร้าง Automatically Find Best Placement นะคะ เป็นการเลือกตำแหน่งที่ดีที่สุด คลิกที่แผนที่ ส่วน Place Label to Position คลิกตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น เราเลือกอันแรกทั้งสองอันเลยนะคะ ต่อไปเป็นการสร้าง Annotation คลิกขวาที่อำเภอ ไปที่ Label Feature เลือกคลิกขวาที่อำเภอไปที่ Convert Label to Annotation กดโฟลเดอร์ค่ะ เพื่อทำการเซฟข้อมูลกด Convert กด Convert ค่ะ คลิกที่ Editor กด Start Edit ขึ้นข้อมูลที่เราเซฟ ข้อมูลที่เราบันทึกก็จะปรากฏ แล้วกด Stop Editor รอโปรแกรมทำการประมวลผลสักครู่นะคะ Stop Editing กลุ่มดิฉันขอจบการสอนทำ Label เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ